มีแต่ชีส อร่อยแม่อร่อยอย่างเงี้ยโหโคตรอร่อยเลยทุกอย่างสุกกำลังดีหมดเลยนะคะ ชอบชอบอร่อย
วันนี้เพนนีพาเพื่อนๆมาร้านที่กำลังเป็นกระแสที่ปารีสที่ต้องจองก่อนมานะคะ ร้านนี้อยู่ในเขต 3 หรือว่า Le Marais ร้าน Chez Janou ค่ะ ทุกคนที่มาเนี่ยคือเขาจองก่อนมานะคะ ตอนนี้เขารอเรียกคิวกันอยู่ เมนูมีหน้าเดียวนะคะ ง่ายดีก็คนแน่นเต็มร้านเลยนะคะ แต่สั่งอาหารเนี่ยรอไม่นานเลย มื้อนี้เนี่ยจะคุ้มค่าความพยายามไหม เรามาดูกันค่ะ
อาหารมาแล้วนะคะ เมื่อกี้เราก็สั่งไป อันนี้เป็น main course แล้วก็เป็น entree ก็คือ starter 2อย่างอะโวคาโดนะคะ อันนี้เป็นราวิโอลี่ผักขม จานร้อนนิดนึงนะคะ ระวัง lamb ก็คือแกะนะคะ แกะโรสแมรี่ค่ะ Chez Janou เป็นร้านที่เน้นในเรื่องอาหาร Provençale Cuisine นะคะ Provençale Cuisine คืออะไร คืออาหารฝรั่งเศสตอนใต้นะคะ ถ้าใครนึกไม่ออกนะคะ ให้นึกถึงแสงแดดนะคะ อาหารที่แบบ สดใสร่าเริงนะคะ เรานึกถึงมะเขือเทศ ชีสนะคะ แล้วก็olive oil ratatouille นะคะ ก็เป็นเหมือนแบบ ผักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของทุกอย่างเนี่ยจะ cooking แบบ fresh นะคะ ต้มตุ๋นอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมีนะคะ ส่วนใหญ่จะแบบยังสวยๆ ยังเห็นสีของผักของผลไม้อยู่นะคะ และนี่ก็เนี่ยค่ะ ยังเห็นสีอยู่ อันนี้ก็เป็นพอดีเป็น gratin นะคะ ก็เลยเป็นชีสนิดนึง แล้วก็ lamb เป็นสิ่งหนึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ของการบอกถึงสปริงบอกถึงความสดความสนุกนะคะ เป็น lamb กับโรสแมรี่นะคะ ซึ่ง Provençale Cuisine เขาก็ชอบพวกสมุนไพรค่ะ อันนี้เขามีบาเก็ตมาด้วยนะคะ ก็ตามธรรมเนียมนะคะ ให้มาเอาไว้เช็ดจานนะคะ พวกน้ำซอส น้ำซุปอะไรนะคะ ทานก็ทานกับบาเก็ตค่ะ ตอนนั่งโต๊ะนะคะ เขาก็จะมีolive ให้ด้วยนะคะ ก็เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของ Provençale Cuisine นะคะคือมือ olive oil แล้วก็ garlic นะคะ คือ garlic garlic มากๆนะคะ กินแล้วแอบเหม็นปากนิดนึงนะคะ แต่ก็เขาชอบค่ะ Provençale Cuisine เดี๋ยวเราเริ่มจานแรกนะคะ เป็นอะโวคาโด ข้างในนะคะมีอันนี้เป็นเล็กๆนะคะ มันเหมือนกุ้งนะคะ แต่ไม่ใช่กุ้ง มันจะเป็นกุ้งตัวเล็กๆ มะนาวหน่อย เพิ่มความสดชื่นนะคะ เวลาทานอะโวคาโดมันจะแบบมันๆมันๆนะคะ ถ้ามีมะนาวก็จะช่วยเรื่องความสดชื่น แล้วก็จะช่วยรักษาสีให้มันเขียวนานด้วยค่ะ จานต่อไปนะคะเป็น Ravioli นะคะ ก็เขาบอกข้างในเป็น spinach นะคะ ข้างบนจะหน้าไหม้เหมือน gratin นะคะ ยืดๆนิดนึงนะคะ ยืดๆอร่อยแม่อร่อยอย่างเงี้ย โหโคตรอร่อยเลย มันเป็นผักขมที่ไม่ผักขมจ๋าเลยนะคะ ถ้าเด็กๆที่ชอบชีสชีสเนี่ย work มากค่ะ มีแต่ชีส อร่อย จานต่อไปนะคะก็เป็นแกะนะคะเขาเรียกว่า Agneau au romarin นะคะ romarin ภาษาฝรั่งเศสนะคะ แปลว่าโรสแมรี่นะคะ อาหาร Provençal เนี่ยเขาชอบสมุนไพรมากๆนะคะ และโรสแมรี่ก็เป็นหนึ่งในสมุนไพรที่เขานิยมใช้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยค่ะ มันแบบเป็นชิ้นแบบสุกแบบนิ่มมากอะ่ะ แล้วก็มีเนี่ยเห็นไหมคะสตูของคน Provençal จะเป็นแบบว่ายังมีสีสันมีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีถั่ว มีมันนะคะ ยังคงความแบบหน้าตาดีสวยสดใสนะคะ สไตล์ Provençal ค่ะ colorful รสชาติแบบ home cooking อะ home cooking มากๆรสมะเขือเทศอะไรเงี้ยรสน้ำของเนื้อกลมกล่อมมันก็ สุกกำลังดีนะคะ เขียวๆนี่ผักชี Provençal Cuisine ก็ชอบผักชีค่ะ ทุกอย่างสุกกำลังดีหมดเลยนะคะ ชอบชอบ อันนี้อาจจะเป็นเห็ด มันเป็นสตูที่แบบมีกลิ่นโรสแมรี่แต่ไม่เหม็นนะคะ มันมีแบบตึ้งหนึ่งรู้สึกว่า เฮ้ยสตูนี้มันไม่ปกติอะค่ะ แต่ว่ามันเป็นแบบหอมนวลๆนะคะ แล้วมันก็เข้ากับแกะนะคะ อันนี้ก็ถ้าใครชอบสตูแกะ แต่ว่ากลัวเหม็น อันนี้ไม่เหม็นนะคะ อันนี้อร่อยค่ะ นี่นะคะขนมปังแบบเดิมเลยแล้วนะคะเนี่ยค่ะ จิ้มน้ำซอส ผมนี่ à la Provençal ค่ะ
มาร้านนี้ทานอาหารคาวเสร็จแล้วห้ามพลาดของหวานช็อกโกแลตมูส signature ของเขานะคะ จะเห็นได้ว่าทุกโต๊ะสั่งกันหมดเลยค่ะ
Bon appétit! Thank you. จริงๆ เรามา Chez Janou เนี่ยไม่ได้มาเพราะ Provençal Cuisine นะคะ เรามาเพราะสิ่งนี้ค่ะ ไฮไลท์นะคะ signature ของ Chez Janou คือช็อกโกแลตมูสนะคะ ซึ่งเพนนีก็ไม่เข้าใจว่ามันเกี่ยวข้องกับ Provençal Cuisine ยังไง แต่เชื่อว่าช็อกโกแลตก็เป็นสิ่งอาหารจานโปรดนะคะ เป็นวัตถุดิบโปรดของร้านอาหารต่างๆ อยู่แล้ว ก็เราอะลุ่มอล่วยให้ละกันนะคะ ก็เขาจะมาเป็นหม้อใหญ่ ๆ อย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็ตักปับปับนะคะ มันจะดูแบบ unpleasant นิดนึงนะคะ แต่ว่าเชื่อว่ารสชาติก็ หวังว่าคงจะสมคำล่ำลือค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยค่ะ เราดูจากสีนะคะ สีก็ไม่ได้เข้มมากนะคะ สีสวยนะคะ สีสวย ช็อกโกแลตที่ใช้ก็น่าจะโอเคนะคะ ดูจากสีแล้ว แล้วก็อย่างที่เพนนี่บอกนะคะ ช็อกโกแลตที่ดีเข้าไปในปากต้องเหมือนสึนามิค่ะ ซัดตุ้มรสแรง แล้วก็หายไปเลยนะคะ เหมือนคลื่นหายปึ๊บเข้าไปเลยนะคะ อันนี้คือคุณลักษณะที่ดีของช็อกโกแลตมูสค่ะ เดี๋ยวลองกันเลยนะคะ ขอแอบดมได้ไหม โอ้กลิ่นช็อกโกแลต strong strong เดี๋ยวเราจะลองทานแล้วนะคะ เย็น ซึ่งแบบช็อกโกแลตมูสต้องเย็นๆนะคะ ก็อร่อยดีนะคะ เพนนีว่ามันแอบเหนียวติดปากเป็นนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันไม่แบบ เบาๆ light ๆ เหมือนของไอเนี่ยของปังเกลอแม็กซิมเฟเดริกนะคะ อันนั้นเชฟ3มิชลินนะคะ อันนั้นเขาจะเบาแล้วมาแบบปุ๊บแล้วมันหายไปเลยนะคะ แต่อันนี้จะแบบเพนนีว่ารสชาติมัน rustic นิดนึงนะคะ มันจะมีแบบเหนียวเหนียวติดอยู่ในปากตอนท้ายอะค่ะ ซึ่งมันก็เป็นปกติอะไรอย่างงี้ดีกว่า เป็นปกติ ไม่ได้เป็นสิ่งที่เลวร้ายหรืออะไร แต่มันก็ไม่ใช่แบบ the best chocolate mousse ever อะไรอย่างงี้นะคะ ก็เป็นช็อกโกแลตมูสที่ดีค่ะ ทีแรกยังนึกว่าจะจุกคอหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ารู้สึกว่าทานง่าย ไม่หวานเกินไป แล้วก็ทานง่ายอะทานได้มากกว่า 2-3 คำนะคะ ดีที่เขาแช่เย็นแบบ เย็นอะพอเย็นแล้วมันอร่อย ได้เวลารีวิวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอากูนะคะ 4.2 จาก 5,000 รีวิวนะคะ ก็เพนนีว่าจริงๆมันได้มากกว่านี้นะคะ เพราะว่าทั้งหมดนี้ไม่มีอะไรผิดนะคะ วัตถุดิบสดใหม่ บริการรวดเร็ว พนักงานดี ถ้าจองมานะคะ ก็จะได้ตามที่เราวางแผนไว้นะคะ อาจจะมีแต่ว่าร้านมันร้อนนะคะ ค่อนข้างร้อนนั่งแล้วรู้สึกอยากจะถอดเสื้อนะคะ คนก็แน่นแล้วก็หนวกหูมาก แต่ก็เป็นวายที่สนุกไปอีกแบบนะคะ ถ้ามากับเพื่อนๆอย่างเงี้ย hang out มันก็สนุก ถ้าดื่มด้วยนี่ก็จะสนุกเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ location ก็มันอยู่ในซอยที่แบบว่ามาไม่ยากอย่างนี้ดีกว่ามาไม่ยากแต่มันเป็นที่ประหลาดที่ว่าซอยมันคือไม่มีอะไรเลย แล้วอยู่ๆมาตึ้งเจอร้านนี้แล้วคนเต็มไปหมดแล้วก็มีคิวยาวเหยียดเลยนะคะ มันแปลกมากเหมือน Oasis ที่เกริ่นไปแล้วนะคะ ก็สำหรับเพนนี 4.2 เพนนีว่าน้อยไป เพนนีให้ 4.4 นะคะ เพราะเขาไม่มีอะไรผิด อาหาร Provençal อันเนี้ยเป็น simple เป็นรุ่น simple นะ ไม่ได้มีอะไร advanced นะคะ basic everyday มากินเมื่อไหร่ก็ได้อะไรเงี้ย แล้วก็เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินได้นะคะ ใครที่มาปารีสแล้วอยากทานอาหาร Provençal โดยที่ไม่ต้องลงไปทางใต้นะคะ ก็มาร้านนี้ได้ถ้าจองทันนะคะเพนนีโทรจองนะคะ ให้คนฝรั่งเศสจองค่ะ ก็ถ้าใครจะจองก็ตัวใครตัวมันนะคะ บิลมาแล้วนะคะ 53 50 ก็ตีไป 2,000 คนละพันทีนี้ว่าโอเคเลยนะ เพราะว่า อาหารคือ 3 จานแต่ว่ามัน portion มัน ค่อนข้างแบบ fulfilling อ่ะ คือกินแล้วอิ่มแน่นอนนะคะ แล้วก็จริงๆ ถ้ามาอีกคนนึงแล้วสั่งแค่อย่างนี้ก็ยังไหวเพนนีแอบหันไปดูโต๊ะข้างๆนะคะ เขาก็สั่งแค่คนละจานนะ เขาไม่มีแบบ starter main อะไรนะ เพราะว่าแสดงว่าเรากินมาตรฐานแล้วนะคะ เราอาจจะสั่งเกินด้วยเพราะว่า 2 คนสั่งทั้ง3เนี่ย แล้วอันนี้เป็นที่4นะคะ คือกินกันอึดมากค่ะ คนละ1,000 บาทเพนนีว่าโอเคเลยนะ ก็ได้แบบมา hang out ในบรรยากาศที่มันแบบ good vibe นะคะที่มันหนวกหูมากเสียงดังมากมากับเพื่อนก็คงสนุกนะคะ แล้วก็มันอยู่ในแบบที่ลึกลับมาแล้วรู้สึกตื่นเต้นนะคะ แบบเฮ้ยมาซอยเปลี่ยวๆ อยู่ๆมาปุ๊บเจอคนเข้าคิวเต็มไปหมดนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็เหมือนแอบภูมิใจนิดนึงนะคะ ว่าเราก็ได้โต๊ะนะคะ1,000 บาทอยู่เมืองไทยกินไม่ได้ค่ะแบบนี้ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กับอาหารโปรวองซาวนะคะ คนละ1,000 บาท อิ่มมากนะคะ ปารีสยังมีของอร่อยเยอะ อย่าลืมกดติดตามเชฟเพนนีนะคะ กดหรือยัง กดเร็วๆ
ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ